จะกดไม่กดเนี่ยปุ่มไลค์เนี่ย ถ้าไม่กดเนี่ยผมจะโกรธแล้วนะ วันนี้เราอยู่กับใครครับ
อ่าใช้ไม่ได้ฮะ
วันนี้เราอยู่กับใครครับ
ไปข้างนอกมัน
เอ้ย
ไม่บอกครับหญิง
โอ้โหยิงด้วยนี่เอาก็วันนี้เรามากับ
โอ้
เพื่อนสุดรักอันนี้รายการวันนี้ก็จะมาเรือนเอ้ยไม่
ขอโทษครับ ขอโทษที่หญิงนะ
เรามาล่าค่าหัวอันนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ
ไอ้ข้างนอกมันน่ากลัว
เฮ้ยไม่น่ากลัวเปิดเลย
ข้างนอกน่ากลัวจังนะ เปิดอะไรอะใจเย็น
มันเป็น
ไอ้ไอ้น่าน่ากลัวไม่เอา เฮ้ยไอ้นี่เปิด
เฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่
มันไม่ใช่คุณไม่ใช่
พวกเดียวกัน
ต้องเกริ่นก่อนนะครับเพื่อนผมเนี่ย
กลับบ้านเก่าไงกลับบ้านเก่า
เลิกเล่น เลิกเล่นไปประมาณสองปีแล้วนะเพิ่งกลับมาคราวนี้
สองปีจริงจังวะ
จริง
ไม่ได้นับเลยอะ
ผมผมบวกลบได้เลย
อ่ะโอเคไม่ได้ ไม่ได้เข้านานจัดอะ
โอ๊ก โอ๊กไปลุมโอ๊กเจอกู
เอา
จัดมันเลยไอ้นี่ โอ๊กมากูโอ๊ก
คุณ
โอ๊ก
อย่าเรียกชื่อผมอย่างนั้นสิ
โอ๊กคุณโดนโอ๊ก
เจ็บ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 
โอ๊กคุณโดนโอ๊ก
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยไงอะ
ช่วยช่วย
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะหาไม่เจอ
ตายตาย
บังลงมาข้างล่างครับพี่พี่ช่วยด้วย
อ้าวมึงบั๊กเหรอ
บังลงมาข้างล่างช่วยกูด้วย
อ้าวแกละ
เออ เปิดมาแรกเกมหมาเลยเหรอ ลุมอยู่ลุมอยู่
โดนคุณโอ๊กจับเลยคุณโอ๊ก
โคตรหมาหมู่ จับแล้ว
มันจะหนีคุณโอ๊ก
โดนโดนโดน
สวยครับ
ได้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 
ตายยัง
โคตร
ยี่แหละ
ตายแล้ว
สุดยอดเทคนิคใน Blox Fruits
โคตร
เอ้ยมันมันไม่ครับมันเป็นเทคนิค เฮ้ย
มันเอาคืนมันเอาคืน
เพื่อนกูเจ็บชีวิตมึงจบ
อยู่นู่นอยู่นู่น ไปไหนละ หาย
มันไล่มันไล่ผมครับมันไล่ผม
เมื่อกี้น้องตายให้พี่นะ
โดนครับโดนครับ โดนครับโอ๊ก
โดนโดนกู้
สวยครับ มันเป็นเทคมันเป็นเทคนิคใน Blox Fruits ครับ แล้ว
เทคนิคแบบเลย
เฮ้ยโอ้โห คุณต้องไม่เชื่อแน่นอนว่าผมได้ผลอะไร มันเป็นผล
ผลสไปซ์
เอ่อคุณที่พูดเนี่ยมัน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 แย่กว่าสบายอ่ะ
อืม น่าสนใจ
อย่าอย่าอย่ากินนะ อืม
เอ้า ก็โปรงี้ก็สวยดิ
เฮ้ยโอ๊กโอ๊ก
จัดหนักจัดเต็มให้แม่งซะหน่อย
ไอ้ดาบเพี้ยนี่โคตรน่าเกลียดโอ๊กโอ๊ก โฟโอ๊ก
อะไร ฮะ
ไอ้ดาบเพี้ยนี่โคตรน่าเกลียดกูบอกเลย เนี่ยมึงเห็นมันวิ่งไหมอ่ะ
เฮ้ย
มึงเห็นมันวิ่งไหมน่ะมึงเห็นมันวิ่งไหมน่ะ
เห็นเห็น ได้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  เดี๋ยวตันให้เดี๋ยวตันให้
โอ๊กจะตายแล้วคุณโอ๊กคุณโอ๊ก กูจะตายด้วยเนี่ย
กูก็จะตายเหมือนกัน สองรุมหนึ่งกับโปรนะครับพี่
ไอ้เหี้ย โดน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 โอ๊กโดนโอ๊กโดน
สภาพ โดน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 ตาย
สวยครับ นี่แหละพวกมึงเล่นโปรมึงเจอสองคู่หูไปดิร้องร้องดิ
นี่เกมเหี้ยนี่มันไม่ได้อัปเดตมาสองปีแล้วเหรอ
ใช่ครับคุณคุณรู้ได้ไง
จริงจังปะ
ถูกต้องครับ
ก็กูไม่ได้เล่นมาสองปีอ่ะ
ครับเกมมันไม่ได้อัปเดตเลย
จะรอดูว่าวันเกิดกูเกมมันอัปเดตหรือเปล่า
ท่านแน่รู้นะมาดูคลิปนี้เพราะอะไรอ่ะ <laughs> อยากเล่นครับใจเย็นนะก็ตามสัญญานะครับที่ผมโพสต์ไปในชุมชนเนี่ยแม่ก็ทุกคนอาจจะเห็นสักที่ใดที่หนึ่งเนี่ยว่าคลิปนี้เนี่ยมีแจกไก่ตันนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยผมต้องขอขอบคุณห้าร้อยผู้ติดตามมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมแบบเยอะ มากๆก็ ก็ก็ ก็มากนั่นแหละเออ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับก็ไปดูในไอดีเลยว่ามีอะไรบ้าง ก็ของในตัวก็ประมาณนี้นะครับเผ่าเนี่ยก็จะเป็นเผ่ามนุษย์ วี สาม นะเออนี่ หมัดเนี่ยก็จะเป็นหมัดก๊อตนะครับก็มีหมัดพร้อมเล่นผลมืดเนี่ยเออ <laughs> ผลมืดยามะแล้วก็โซกิต้าเนี่ยมัน <laughs> หมัดเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างน่าอาณาถนะอันนี้ ถ้าด้านของของในตัวเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ดาบก็จะมีดาบห้าเล่มครับ ก็ประมาณนี้ ส่วนของแต่งก็ประมาณนี้ ปืนก็ประมาณนี้ ที่สำคัญก็คือ ผลปีศาจในตัวเนี่ยก็จะมีผลเวนอมนะครับผลสไปเดอร์แล้วก็ผลพระนะเออ สำหรับใครที่ได้ ไอ ดี นี้ไปเนี่ยก็ฟาร์มอีกสักนิดหน่อยแล้วก็น่าจะพร้อมเล่นเลยแหละผมว่า เออลืมไปเงินม่วง ไอ ดี นี้มีหมื่นห้านะครับผมเงินเขียวเนี่ยก็จะมีสี่ล้าน ค่าหัวเนี่ยก็เออ หนึ่งจุดหกนะ ส่วนชื่อ ไอ ดี เนี่ยก็จะเป็น ไอ ดี นมสดหนึ่งนะก็รอสักเจ็ดวันเนาะแล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะอันนี้ ไอ ดี เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับแต่ก็อยากแจกให้ทุกคนนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยช่วยกด sub ให้ผมแน่เดี๋ยวก็ว่าไม่รักกันอีกอ่านี่ครับเอาชื่อไปก่อนส่วนรหัสก็ตามนี้นะครับตัวสุดท้ายเนี่ยผมให้ทุกคนไปเดากันเองนะครับเป็นเลขหนึ่งถึงศูนย์นี่แหละสำหรับใครที่ไม่ได้นะครับไม่ต้องเศร้าไปนะเพราะว่าเดี๋ยวพัน sub เนี่ยจะมาทำ คิว แอนด์ เอ พร้อมกับแจกอีกสอง ไอ ดี เลยนะไม่ต้องเศร้านะโอ้โห ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ